โอ้ ดูเหมือนคนดูของผมยังไม่ได้กดติดตามกันเลยถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม
เอาล่ะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Adiphat Channel นะครับ <coughs> ก็วันนี้หลังจากที่ผมไม่ได้เล่น Genshin Genshin Impact มาตั้งนานแล้วก็ผมก็จะขอกลับมาเล่นนิดหน่อยนะครับแป๊บนึงนะทุกคนผมขอปรับ frame rate แป๊บโอเคกลางก็ได้ เอฟ พี เอส หกสิบ โอเค วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ Genshin เนาะหลังจากที่ผมไม่ได้ stream มานานเลยนะครับ แต่นี่ไม่ใช่การ stream นี่คือการอัดคลิปนะครับ ผมจะมาทำคลิปอ่ะอธิบายอีเวนต์นี้นะครับ บททดสอบนักผจญภัย ซึ่งอีเวนต์นี้นะเป็นอีเวนต์ Genshin Genshin Sport ครับ จะรวมรวบรวมกีฬาทุกชนิดเอาไว้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการพุ่งไกล การเตะบอลอะไรก็แล้วแต่นะครับผม เราไปลองดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งมันจะมีรางวัลท้าทายด้วยนะครับผม ซึ่งรางวัลท้าทายเนี่ยเยอะครับ นี่ครับผมสำเร็จบททดสอบโดยบังเอิญ โดยก็มีบังเอิญสองสามอะไรพวกนี้นะครับผม แต่ผมไม่แน่ใจว่าทำอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะจะไปทำเป็นตัวอย่างอย่างเช่น ด่านแรกนะครับ ซึ่งด่านแรกผมถือว่าง่ายอยู่นะ อันนี้จะเป็นคลิปคร่าวๆนะครับผมว่าอีเวนต์นี้มายังไงและทำยังไง โดยที่เวลานะครับจะเหลืออีกแค่สิบ สิบเอ็ดวันนะครับผม ผมจำได้อยู่ สิบเอ็ด วันนะฮะ โอเค เราไปดูตัวอย่างของ gameplay ในกิจกรรมกันเลยดีกว่า ซึ่งเขาจะมีตัวละครที่ที่เขาจัดมาให้เราอยู่แล้ว เช่นมินิเกมแรกที่เป็นฟุตบอล เขาจะกำหนดเคลและหยานเฟยมาให้นั่นเองนะครับ เอาล่ะ เรามาดูกันเลย ท้าทายมายากลหมวกจิ๋ว หรือที่ผมเรียกไปแล้วว่าฟุตบอล อันนี้เราต้องรอ standby นะครับ สิบ วินาที ที่จริง ที่จริงแล้วจะใช้หยานเฟยก็ได้นะ แต่ผมจะใช้นี่ เด็กเส้น เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด พูดผิด <laughs> ไม่ใช่เด็กเส้นสิ แต่เด็กเส้นอีกตัวหนึ่ง ไม่ใช่ตัวนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าสำเร็จบัง บังเอิญอะทำอย่างไรนะครับ นี่เข้าโกไปแล้วนะครับ ที่จริงเรื่องการใช้ตัวละครก็แล้วแต่นะว่าแต่ละคนอะมัน มันให้มาสองตัวตอนเนี้ยว่าเป็นหยาน หยานเฟยกับไอตัวคลี ซึ่งจะเลือกใช้ตัวไหนก็ได้ ไม่มีใครบังคับคุณ เอาจริง บูม เข้าประตูไปแล้ว สู้ จังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลโดหรือเปล่า เฮ้ยสลามกำลังหายไป รีบเลย รีบเลย อ่ะ สลามเซตใหม่มาซะแล้ว อันนี้เราต้องรีบแล้วนะทุกคน งั้นผมว่าผมไม่ทันเวลาแน่ ต่อให้จะเป็นระดับคริสเตียโนโรนัลโดก็แล้วแต่ เออ โอเค ทันทัน เข้าไปสิ ฟิว เข้าโกไป โอเค สวย ในสิบสามตัวแล้วนะครับ เรารอเซตใหม่มาแบบนี้นะ โอเค เป้าหมายคือทางนู้น มันปิดกั้นโกผมว่ะ โอเค เลี้ยงมาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวรอประตูมาก่อน
Motion to compel. Jumpy dumpy go! La la la. Da da da. La la la. Da da da. Boing boing boom!
โอเคสำเร็จท้าทายไปแล้วนะ <coughs> โอเค stand by นะครับผม เตรียมตัวเลย อันนี้ให้ฟันเป็นส่วนที่กำแพงที่จะมีหินบล็อกสีเหลืองแบบนี้นะ นะครับผม เพื่อที่จะให้ไอ้สีเหลืองตรงเนี้ยมันหล่นลงมาได้ แต่ถ้าเป็นบล็อกอย่างอื่นอย่างเงี้ย มันลงมาได้ก็จริง แต่เราพัง พังทลายมันไม่ได้นะครับ แบบนี้ แบบนี้เลย ไปเรื่อยๆนะครับ โอร่า ไม่ได้ทำคลิปเกนชินสักทีนึงอ่ะ เคยทำอย่างมากก็ live stream ไม่เป็นไร ถือว่า comeback แล้วกัน ถ้าทุกคนฟังอยู่ดีๆนะเอาจริง ทุกคนจะได้ยินเสียงกรีดร้องของเมาส์ผมที่บอกว่าปล่อยฉันไป ฉันเจ็บปวดและทรมานมาก เอาจริงผมมโนขึ้นเองหมดเลยแหละ ไอ้คำว่านิ้วนิ้วไอ้ไอ้เมาส์เจ็บปวดนั่นแหละ ไม่ใช่นิ้วดิ เมาส์เจ็บปวด นี่ พัง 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 พังลงมา พังลงมาสิ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอลองอะไรแปลกๆเดี๋ยว เออ มันทำแบบนี้ได้ก็ไม่บอก อันติแล้ว สำเร็จการท้าทายแล้ว อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่มีสองสิ อันนี้มีสาม ตัวสุดท้ายเป็นคาซึฮะ เจาะโล่ทะลวงเกาะ ผมว่านาทีรอบนี้ผมน่าจะพึ่งไปเจ็ดนาที เจ็ดไม่ก็แปดอะ เพราะว่าผมไปเสียเวลาตรงสู้ตรงนั้นแหละ ฟุตบอล
Time to go.
ทำลายโล่เพื่อเอาชนะศัตรู
The wind knows.
อือฮึ หนึ่งตัว สองตัว เฮ้ย โล่ไม่แตกว่ะ
Fallen leaves adorn my night.
The cloud is high. The birds call.
เฮ้ย เราโดนแช่แข็ง วะ
Into the wind.
มาตัวสุดท้าย
As one with wind and cloud.
ขอปิดเท่ๆหน่อย โอ้ ปิดเท่ๆ แต่โดนแช่แข็งแบบนี้เนี่ยนะ เดียบ นี่นะครับ ก็พอจบแล้วก็จะทำสถิติออกมานะครับ ว่าเราทำเวลาแต่ละอย่างรวมกันได้กี่นาทีนะครับ แล้วทุกคนก็ไปรับของรางวัลกันได้เลยนะครับ รอบละหกสิบ รอบละหกสิบนะ ถ้าไม่รวม quest เสริมอีกสามอันที่ผมไปเจอไอ้สำเร็จโดยบังเอิญอะนะ ไอ้สำเร็จโดยบังเอิญผมยังไม่แน่ใจ ต้องลองไปถามคนอื่นอีกทีหนึ่งนะครับผมโหลดช้าจังวะ โอเคนะครับ ก็นั่นถือว่าเป็นส่วนคร่าวๆของกิจกรรม ของกิจกรรม Genshin Sport นะครับ ที่จริงมันไม่ใช่ชื่อนี้หรอก Genshin Sport อ่ะ ฉันเรียกสั้นๆเอาเอง หลายคนก็เรียกแบบนี้ เพราะมันเป็นกีฬา ก็นั่นนะครับผมก็จะเป็นทั้งหมดในส่วนของกิจกรรมเกนชินที่เพิ่งมาใหม่นะครับผม จริงๆมาหลายวันแล้วแหละ ก็นั่นนะฮะก็จะเป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่าบททดสอบนักผจญภัยนะครับผมก็ทุกคนสามารถไปทำกันได้เลยนะครับผมโดยเหลือเวลาอีก สิบเอ็ด วันข้างหน้า แล้วคุณก็สามารถสามารถมารับของรางวัลได้ตรงนี้ได้เลย ส่วนไอ้พวกเนี้ยผมยังไม่รู้ว่าทำอย่างไรนะครับผม เดี๋ยวผมต้องไปหาคำตอบอีกทีหนึ่ง ก็คร่าวๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปละ ไว้เจอกันนะครับผม